นี่ จัดอีกตัวงั้นนะครับ
อุ้ย
เมื่อกี้เพิ่งได้ไปตรงนี้เลย
จะโดนตากล้อง
ไม่หรอ
สงสัยหยบเสียแล้วลุง โอ้ยมาแล้วนะคะมาแล้ว ไม่หายทียังอยู่
นี่ ตื้ออยู่นานนะครับตัวนี้ตื้ออยู่นานเลยครับเมื่อกี้ ตีแล้วได้ทีครับตรงนี้มันเป็นน้ำเข้าไหม้ครับแล้วตรงนี้ก็ จะเป็นปากท่อด้วยนะครับก็ โอ้ตัวนี้เหมือนจะหัวโตเลยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นไม้ข้างทางเหมือนเดิมครับ กบยางแก้คันจิ้วสีส้มใส่ใบสปินและไส้ข้าเหมือนเดิมครับนี่ครับ ช้อนก็จะหัวโตนิดนึงอาจจะพร้อมๆแต่ว่า มิดเลยนะครับเหยื่อมองไม่เห็นเลยครับก็ ฝากผลงานด้วยครับกับนี่ครับ หยดยางแก้คันจิ้วนะครับสีส้มใส่ทั้งข้าทั้งใบสปินนะครับไว้ป้าปลาเคี้ยวครับ มีตัวไงก็โดนแน่นอนนะครับก็นี่ครับดูครับแผนกล้องให้หน่อยนี่ข้างทางนะครับ หากินได้ทุกพื้นที่ครับไม่ว่าจะ นอกคลองบึงหรือข้างทางครับมีตัวไงสกิดโดนแน่นอนครับกับกบยางแก้คันจิ้วฝากด้วยครับเจ้าจริงสุดยอดครับ